ก็วันนี้ก็เป็นวันที่2แล้ว วันที่2ก็หมายถึงว่าวันสิ้นปีเก่าเนี่ยได้หมดลงไปแล้วเมื่อ2วันที่แล้ว เมื่อวานวันที่1ก็เป็นวันขึ้นต้นปี วันนี้ก็เป็นวันที่2ซึ่งหลวงพี่ก็หวังว่าพวกเราเนี่ยคงได้เขาเรียกว่าได้พักผ่อนจากช่วงฮอลิเดย์ที่ผ่านมา หลายคนก็จะได้เขาเรียกว่าเป็นการเฉลิมฉลองมีความสุขอะไรกันหลายๆอย่าง อย่างเมื่อวานเนี่ยก็มีญาติธรรมกลุ่มหนึ่งมาที่วัด แล้วเขาก็บอกว่าเขาก็ทำกิจกรรมหลายๆอย่างเหมือนกัน เขาก็พาเด็กๆเนี่ยไปเที่ยวดูอะไร ไปเที่ยวดูดอกไม้ไฟ เพราะว่าแต่ละปีแต่ละปีแต่ละที่เนี่ยไม่ว่าที่จะเป็นเมืองไทยก็ตามที่อเมริกาก็ตามก็จะมีการเขาเรียกว่าจุดพลุดอกไม้ไฟเฉลิมฉลองขึ้นปีใหม่ เหมือนกับการไปเคาน์ดาวน์อย่างเงี้ยซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ดีก็ทำให้แบบเด็กๆเขาก็สนุก แต่ว่าเชื่อไหมว่าไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน ไม่ว่าเราจะไปที่ไหนไม่ว่าเราจะเห็นสัมผัสหรือดูอะไร เราก็สามารถเอาสิ่งนั้นเนี่ยมาคิดพิจารณาเพื่อหาประโยชน์ได้ เขาเรียกว่าหาอุบายธรรมจากสิ่งรอบตัว ซึ่งหัวข้อที่หลวงพี่จะพูดถึงในวันนี้ก็คืออุบายธรรมจากดอกไม้ไฟนะหรือว่าพลุนั่นเอง เราลองมาสังเกตดูนะ คือหลวงพี่ไปดูเขาเรียกว่าสารคดีเรื่องหนึ่งเขาเรียกว่าการทำดอกไม้ไฟที่เมืองญี่ปุ่น เขาบอกว่าการทำดอกไม้ไฟเนี่ย จะว่าง่ายก็ง่าย จะทำให้ยากก็ยาก ยิ่งเฉพาะงานใหญ่ๆด้วยเนี่ยเขาก็มีความตั้งใจ จะทำให้ดอกไม้ไฟพวกนี้ออกมาให้สวยงามที่สุด และบางทีก็ทำให้เขาเรียกว่าแปลกไม่เหมือนกับปีก่อนๆ เพราะฉะนั้นก็จะต้องมีการออกแบบ เขาจะต้องมีการวางแผนกัน แล้วก็ไม่ใช่ทำแค่คนคนเดียว เพราะเราดูสิว่าการที่เขาเฉลิมฉลอง เขาจุดไฟจุดพลุเป็นชุด เป็นชุดนานแบบ5นาที10นาที มันไม่ใช่ง่าย แล้วมันจะต้องมีเขาเรียกว่าเรียงลำดับ จุดตรงไหนก่อน จุดตรงไหนหลัง แล้ว มันมีปัญหาเรื่องความปลอดภัยด้วย เพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยถึงก็ต้องเขาเรียกว่าลงมือทำดอกไม้ไฟเอง เพราะตัวเองเป็นคนจุด เพื่อที่จะมั่นใจให้ได้ว่าสิ่งเนี้ยจะไม่มีปัญหา คือมันยากอยู่ บางทีเตรียมงานเป็นอาทิตย์ บางทีเตรียมงานเป็นเดือน มันใช้เวลามาก แล้วมันก็เหนื่อยด้วย คราวนี้ แม้ว่าเขาทำดอกไม้ไฟเสร็จแล้วใช่ไหม คราวนี้ก็มาถึงงานแล้ว แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น ผู้ชมก็เข้ามารอแล้ว ทุกคนก็มาต่างตั้งหน้าตั้งตารอ แล้วเขาก็จุด พอจุดปุ๊บ เกิดดอกไม้ไฟขึ้นมา มันสวยไหม มันก็สวยนะ มันสวยอยู่นานทีเดียว ถ้าเป็นลูกเดียวก็อาจจะไม่ถึง10วินาที แต่ถ้ามันเป็นจุดเป็นชุดๆอย่างเงี้ย มันก็เป็น5นาที10นาทีหรือ20นาทีเหมือนกัน แล้วแต่ที่ แต่เราลองสังเกตดูนะ ดอกไม้ไฟเนี่ยสวยจริงไหม มันก็สวยได้จริงๆเหมือนกัน มันมีสีสัน มันมีรูปร่าง มันมีลักษณะ มันมีแบบจังหวะหลายๆจังหวะเลย มันดูแล้วมันสวยงามมาก ใครเห็นแล้วก็ประทับใจ ความสวยงามมีอยู่ขึ้นจริง แต่เขาบอกว่าถ้าเราสังเกตคุณสมบัติของดอกไม้ไฟดู ดอกไม้ไฟจุดขึ้นไปไม่นานหรอกก็จะจบลง แต่สิ่งที่เราจะได้กลับมาเขาเรียกว่าความทรงจำ ซึ่งบางทีจะอยู่กับเราโดยไม่รู้ลืมเลย มันจะประทับในใจเราบางทีก็ตลอดกาลก็ว่าได้ แต่นั่นแหละก็คือความเป็นจริงที่เกิดขึ้น บางทีสิ่งต่างๆเกิดขึ้นกับเราแป๊บเดียว แล้วมันก็ตั้งอยู่แป๊บเดียวเหมือนกัน แล้วมันก็กลับไปทันทีในโมเมนต์นั้น แต่เมื่อเราเห็นในสิ่งนั้นแล้ว เราได้เก็บความประทับใจตรงนั้นมา ภาษาธรรมะเนี่ยเขาเรียกว่าสัญญาหรือความทรงจำไง ซึ่งกับหลายๆอย่าง การใช้ชีวิตในชีวิตนี้ หรือว่าในปีที่ผ่านมา บางอย่างเรามีเรื่องซึ่งทำอะไรประสบความสำเร็จ หรือบางทีหลายๆคนในที่นี้ก็มีโอกาสไปแสวงบุญที่อินเดีย เราก็ได้ความประทับใจมา มันก็ดี บางคนเขาเรียกว่าเรียนจบในปีนี้ก็มีความรู้สึกดีๆ แต่ทางตรงกันข้ามก็มีเหมือนกัน บางทีมีเรื่องมีราวกับคน เราพูดว่าเขาเขาพูดว่าเรา มันก็ประทับในความทรงจำของเราเหมือนกัน เราทำอะไรผิดขึ้นมา มันก็มีความรู้สึกผิดติดอยู่ในใจของเราติดมาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นความทรงจำเป็นเนี้ยมันเกิดขึ้นได้กับทุกๆคน แต่หลวงพี่ก็จะบอกว่าความทรงจำเนี้ยเป็นไปได้ทั้งดีแล้วก็ไม่ดี คือเป็นดาบสองคมไง แต่ในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธ เป็นคนซึ่งมีสติปัญญาที่ดี เราจะต้องรู้จักฉลาดเลือก ถ้าสิ่งใดเป็นความทรงจำที่ดี เช่นเรามาปฏิบัติธรรมเป็นครั้งแรก เรามีโอกาสได้ไปเที่ยวอินเดีย ได้ปฏิบัติ เขาเรียกว่าแสวงบุญแล้วก็ปฏิบัติธรรมด้วยเป็นครั้งแรก มีความประทับใจ ก็ให้เก็บความทรงจำตรงนั้นไว้ เรียกว่าเป็นแรงกระตุ้นให้เรามีความพยายาม ให้เราทำดีต่อไป เพราะความสำเร็จย่อมเกิดจากความเพียร ความเพียรเกิดจากความพอใจในการทำ ถ้าเราพอใจในสิ่งใดก็จะทำในสิ่งนั้นได้ดี แต่จะเกิดความพอใจได้ เราก็ต้องลงมือทำกระทำสิ่งนั้นเป็นครั้งแรก เพราะฉะนั้นลองกลับมาทบทวนนะว่า ปีที่ผ่านมามีอะไรดีๆที่ผ่านมาให้เก็บความทรงจำตรงนั้นไว้ แล้วก็เป็นแรงกระตุ้นให้ทำดีต่อไป อันนี้ก็เรื่องหนึ่ง แต่ในทางตรงกันข้าม ถ้ามีเรื่องอะไรไม่ดีเกิดขึ้น มีคนบางคนพูดจากับเราไม่ดีทำให้เราทุกข์ใจ เรื่องนี้ก็ไม่ควรจะเก็บไว้ แต่ก็ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆมันจะปล่อยได้ง่ายๆ บางทีก็ต้องเอากลับมาคิดพิจารณาว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเป็นยังไง แล้วก็แก้ไข คือมาดูซิว่าหลวงพ่อจะสอนว่าถ้ามีความทุกข์เกิดที่เรา อย่าพิจารณาแค่ความทุกข์ ให้ไปดูถึงเหตุแห่งทุกข์นั้นด้วย ถ้าเขาพูดใส่เราแล้วเรารู้สึกไม่ดี ให้เรากลับมาดูซิว่า แล้วตัวเราเองแสดงท่าทีการกระทำคำพูดออกไปอย่างไร ที่ทำให้เขาไม่พอใจแล้วก็พูดกลับมา ให้เราเป็นแบบนั้นแล้วเราไม่พอใจ เราก็ต้องแก้การกระทำของเราด้วย มันเป็นที่เหตุ หรือถ้าใครรู้สึกผิด เหมือนกับว่าทำอะไรไม่ดีมา เราก็ต้องมาแก้ความเห็นตรงนี้เหมือนกัน เรียกว่าบางทีนะเราไม่ได้ผิดจริง เราก็ต้องเคลียร์ว่าเราไม่ได้ผิดจริง บางทีคำพูดคนอื่นเขาบอกว่าเราผิด แต่มันผิดจริงหรือเปล่า เราจะต้องใช้หลักของเหตุและผลไง ไม่ใช่ว่าใครว่าอะไรแล้วเราก็รู้สึกไม่ดี แต่ข้อนี้ก็มีตัวอย่างอีกหลักว่า บางทีเราทำผิดจริงจริงๆมาก่อน แล้วถ้าเป็นแบบนี้มันก็มีความรู้สึกผิดอยู่ในใจ บางคนก็เก็บไปในฝัน อันนี้ก็คือมีความทรงจำประทับอยู่ในใจ แต่ก็ต้องมาแก้เหมือนกัน เชื่อไหมว่าถ้าเราทำสิ่งใดไปแล้ว ก็ต้องได้รับผลของสิ่งนั้น นี่คือกฎแห่งกรรม แต่ว่าการที่เราทำความลำบากสมมตินะสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่นทางกาย สิ่งที่เราจะได้รับก็คือลำบากทางกาย ก็คือกรรมก็คือกรรมแบบนั้น แต่ไม่ใช่ว่าเมื่อเราทำให้คนอื่นลำบากทางกายแล้ว เราจะต้องมาทุกข์ใจ มันไม่เกี่ยวกัน เมื่อเราทำกรรมอะไรไว้ก็ได้ในสิ่งนั้น แต่ว่าเราสามารถที่จะยิมรับกรรมได้ กรรมมันเป็นเรื่องที่เขายุติธรรมอยู่แล้ว เราทำสิ่งนั้นไปก็รับ แต่ว่าบางทีอาจจะมีรู้สึกว่าสำนึกว่าถ้าเราทำให้คนอื่นเสียหาย เราก็ต้องรู้สึกผิดด้วย หลายคนก็คิดอย่างนั้น แต่จริงๆแล้วไม่จำเป็น พระพุทธองค์ก็สอนแล้วไม่ใช่หรอว่า จงรักษาใจเราไม่ให้เศร้าหมองตลอดเวลา และถ้าใจเราเศร้าหมองก็เป็นเพราะว่าเราเข้าใจอะไรผิดเท่านั้นเอง ก็กลับมาแก้ไข ถ้าพูดตรงๆเลยง่ายๆก็คือ แค่เรียนรู้จากสิ่งที่เราผิดพลาด แล้วก็เดินหน้าต่อไป เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับปีที่แล้วก็เป็นเราคนหนึ่ง ก็เป็นจิตดวงหนึ่ง แต่ว่าปีใหม่ผ่านไปก็เป็นเราคนใหม่ได้ เป็นจิตดวงใหม่ได้ ให้เราขอให้เราเปลี่ยนแปลงตัวเองเถอะ ถ้าเรามีการเรียนรู้ในทางที่ดีเถอะ แล้วเราก็จะเปลี่ยนได้ ถ้าเราเปลี่ยนได้เราก็จะเลิกเขาเรียกว่าสิ่งที่เคยรู้สึกผิดก็จะไม่รู้สึกผิดอีกแล้ว นี่เขาเรียกว่ารู้จักเป็นผู้รู้จักเลือกไง สิ่งต่างๆเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป แล้วเราก็มีความทรงจำ แต่ที่สิ่งไหนเป็นประโยชน์ก็เก็บไว้ เก็บไว้ได้ มันมีความสวยงาม แต่ถ้าบางอย่างมันสร้างโทษก็อย่าเก็บไว้ นี่คือผู้ฉลาด นะก็ฝากเป็นคติธรรมะ